แถลงข่าวการจัดงาน Intelligent Asia Thailand สองพันยี่สิบห้า และ Automation Thailand สองพันยี่สิบห้า โดย Messe Frankfurt ผู้จัดงานแสดงสินค้าแถวหน้าของโลกจากเยอรมนี ร่วมมือกับบริษัท ยอร์คเกอร์ เทรด แอนด์ มาร์เก็ตติ้ง เซอร์วิส จำกัด ผู้จัดงานแสดงสินค้าสำหรับภาคอุตสาหกรรมแถวหน้าของไต้หวัน และบริษัท จี เอ็ม ที เอ็กซ์ จำกัด ผู้จัดงาน Automation Expo และผู้ผลิตสื่ออุตสาหกรรมชั้นนำของไทย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนโอกาสที่กำลังเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมยุคใหม่ โดยดึงแบรนด์อีเวนต์ระดับโลกอย่าง เอส พี เอส เปิดตัวครั้งแรกในภูมิภาค มาร่วมจัดเวที เอส พี เอส Stage ถ่ายทอดเทคโนโลยี งานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
Our vision for Intelligent Asia Thailand is to bring together uh, both manufacturers, system integrators, and end users that can see the complete supply chain for electronics manufacturing and also different smart production solutions that uh, are applicable for any industry, not just electronics manufacturing. What makes our show unique is also the seminar program. We plan to, uh, for the first time in Southeast Asia, arrange S P S Stage Bangkok, which is a combined seminar program and demonstration area that brings, uh, exhibitors from all over the world to discuss the key themes in, uh, industrial automation and intelligent manufacturing. Driving awareness for intelligent manufacturing, uh, comes from being able to meet, uh, new partners and start uh, conversations. Uh, technology is already existing, and today people can find the different solutions when they search online. But the, differ the real difference is when you are able to meet people, see how solutions work, and start the conversation that later on leads into, uh, adopting these new ideas into your, uh, manufacturing and creating a new intelligent manufacturing process. Uh, S P S Stage is a, the first time that the S P S, the S P S brand, is stepping into Southeast Asian market. It is a combined demonstration area plus seminar program, and it is inspired by our mother show in Nuremberg, Germany, S P S Smart Production Solutions. And we take the same topics that are being discussed in Germany and adapting them to the local Thai market. So we want to discuss topics like sustainable manufacturing, how to use data for better, uh, for, uh, more efficiency and for better manufacturing processes, and how to create full solutions for the industry's problems.
สำหรับงาน Intelligent Asia Thailand ที่จะจัดในวันที่ หก ถึง แปด มีนาคมปีหน้านะครับ ผมว่าเป็นงานที่น่าสนใจมาก แล้วก็อยากเชิญชวน นะครับผู้ประกอบการนักอุตสาหกรรม นะครับที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ยเราต้องมาดูกันครับ เพราะว่า วันนี้ในการที่เราจะขับเคลื่อน ปรับโครงสร้างการผลิตและภาคอุตสาหกรรมของประเทศ ที่ไปสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต มีความจำเป็นอย่างยิ่งครับ ที่เราจำเป็นที่จะต้อง มีเทคโนโลยี มีเครื่องจักร ที่ทันสมัย นะครับ แล้วก็ทำให้สิ่งที่ เป็นโรงงานใหม่ๆ เหล่านี้เนี่ยภาคการผลิตใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง งานนี้จะเป็นการรวมตัวนะครับของพวกเทคโนโลยีจากทั่วโลก นะครับที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ Smart Electronic เรื่อง Automation เรื่องของ Robotics ต่างๆที่จะเป็นอุปกรณ์ในการทุ่นแรง นะครับสมัยใหม่ นะครับซึ่งการควบคุมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็เป็นการควบคุมด้วย เอ ไอ บ้างนะครับ แล้วก็รวมทั้งในระบบ ไอ โอ ที ทั้งหมด ผมคิดว่า เราเองเนี่ยมีความจำเป็นในการที่ต้องให้ความรู้และความเข้าใจ ต่อภาคอุตสาหกรรม เพราะว่าหลายๆคน รู้แล้วครับว่าจะต้องไปในทิศทางตามที่ทางสภาอุตสาหกรรมได้มีการวางแผนไว้คำถาม ก็ถือว่าจะเริ่มต้นยังไงจะทำยังไง คิดว่าในงานนี้จะมีคำตอบ เพราะว่าจะมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยจากทั่วโลกนะครับที่เขาได้ทำ ไปแล้วแล้วก็ทำสำเร็จแล้วเนี่ยก็คงจะมาเล่าแชร์ประสบการณ์ต่างๆ ให้ฟังว่าการเริ่มต้นควรจะต้องเริ่มยังไงทำยังไงนะครับมีขบวนการอย่างไร แล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีมานำเสนอให้เห็นภาพจริง นะครับ คงจะต้องไปดูด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ไปถามเองนะครับ แล้วผมว่า เมื่อเราได้ สิ่งที่ครบถ้วนแล้วเนี่ยก็จะไปสู่การที่จะวางแผนในการที่จะปรับปรุง แล้วก็ไปการที่จะสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆต่อไปครับ
ครับ ก็สำหรับประเทศไทยนะครับ ในคำว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยเราก็จะมอง ทั้ง supply chain นั่นคือมีทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำสำหรับประเทศไทยเองนะครับ ในปัจจุบันนี้มีความเข้มแข็งมากๆ ทั้งในอุตสาหกรรมต้นน้ำเอ่อกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำมันยังขาดต้นน้ำอยู่ ดังนั้นถ้าเราเติมจิ๊กซอว์ต้นน้ำไปเนี่ยเราประเทศไทยของเราก็จะครบทั้ง supply chain ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ นะครับ อันนี้คือโอกาสก็คือเรามีความเข้มแข็งในส่วนของกลางกับปลาย สำหรับอุปสรรคเนี่ยเนื่องจากว่าเทคโนโลยีเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันมันมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วนะครับ แต่ละปีมีการเปลี่ยนแปลง ดังนั้นถ้าเราจะ ย่นระยะเวลานะครับในการที่จะลงไปสู่อุตสาหกรรมนี้เนี่ยเราก็ต้องมี partner เราก็ต้องหา partner ในการที่จะช่วยเราในการที่จะ transfer เทคโนโลยีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เซมิคอนดักเตอร์นี้ นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะใช้กลยุทธ์กลยุทธ์หลาย ๆ อย่างเนี่ยเข้าไปสู่อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นี้ได้สำหรับประเทศไทยของเรา มันมีมันมีประเด็นอยู่ สองสาม อย่าง อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การสนับสนุนจากภาครัฐนะครับ เราก็คงคิดว่าการดำเนินนโยบายอย่างชัดเจนในการสนับสนุนจากภาครัฐในในส่วนของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เนี่ย ก็จะมีส่วนสำคัญ อันที่สองก็คือบุคลากรนะครับ เราจะต้องเตรียมคน ให้ปริมาณมากเพียงพอสำหรับอุตสาหกรรมในส่วนของเซมิคอนดักเตอร์ต้นน้ำนี้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ เราก็ต้องมีอะไรบางอย่างที่จะดึงดูดนักลงทุนนะครับ มาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ก็สำหรับงานนี้ก็เป็นประตูนะครับ เป็นประตูที่เปิดออกมา ในการที่ทำให้ประเทศไทยเราเห็นความสำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆ ทั้งเซ็นเซอร์นะครับ ระบบ automation หรือว่ารวมทั้ง ภาพรวมของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นงานนี้ก็จะเป็นเหมือนประตูที่เปิด แล้วก็ทุกคนก็สามารถที่จะ มาแชร์ความคิดหรือมาเข้าร่วม ในการทำที่ให้ประเทศไทยเนี่ยมันเกิดในสิ่งนี้เกิดขึ้นได้จริงๆครับ